รู้แล้วจะอึ้งโลรีวิทเวนนักข่าวดังจากดีแอตเลติกออกมาระบุว่าเอริกเทนฮากกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีส่วนสำคัญที่ยกเลิกสัญญาดาบิด เดเคอา บอกเลยรู้แล้วจะอึ้งโลรีวิทเวนนักข่าวดังจากค่ายดีแอตเลติกออกมาระบุว่าเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีส่วนสำคัญที่ยกเลิกสัญญาดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูชาวสเปน เป็นที่เข้าใจกันว่าดาบิด เดเคอาหมดพันธะในชายคาโอลด์แทฟเฟิร์ดไปแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนที่ผ่านมา และแม้จะมีข่าวว่าทั้งนักเตะและสโมสรเตรียมกลับมาเจรจากันอีกครั้ง หลังนายทวารวัย สามสิบสอง ปีรายนี้เสร็จสิ้นภารกิจสำคัญอย่างการกลับไปแต่งงาน แต่ทว่าช่วงหลังมานี้มีกระแสข่าวในแง่ลบว่าการเซ็นสัญญาใหม่จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว ล่าสุดโลรีวิทเวนระบุว่าเอริกเทนฮากมีส่วนสำคัญที่สั่งยกเลิกสัญญาที่ดาบิด เดเคอาตกลงกับสโมสรไว้ก่อนหน้านี้เนื่องจากหมดความอดทนกับความผิดพลาดที่เข้าตาเหลือเกินในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่ผ่านมา และโดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่แพ้ให้กับอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จนส่งให้ทีมคู่อริร่วมเมืองก้าวขึ้นไปคว้าทริปเปิลแชมป์ไปโดยปริยาย ซึ่งมีรายงานหนาหูว่าทีมกำลังจะได้ตัวอองเดนโอนานา นายทวารจากงูใหญ่อินเตอร์มิลานมาร่วมทีมหลังหลายสื่อระบุว่าทุกอย่างตอนนี้เรียบร้อยเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว